ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass แล้วก็ ROV ที่ไม่ได้เล่นมานานแสนนาน โอเค ก็ขอจับตัวที่คิดว่าถนัดละกันนะครับ เอาว่าไงแวง
Only the righteous will prevail.
แวง เปิดเลยแวง เออ นั่นแหละ <laughs> เอาโอเค เอาหมาเห่าหมาเห่า เห่าอะไรมาเห่าห้องห้อง มึงมาเห่าอะไรตอนกูเล่นเกมเนี่ย โอเคนะครับ จังหวะ800บึ้ม
To victory.
แวนมึงจะฟาร์มจริงเหรอแวน แวนมันฟาร์มนะครับ โอเค เอาแล้ววิ่งไปทางนั้นทำไม เอาตัวนี้ โอเคนะครับ หมาผมเห่าอะไรวะ
Crumble!
แรมโบ้โอเค คริซี่ ตุยป้อมผมแล้ว ไอ้อลัสเตอร์ ไม่ใช่สิ กูเรียกว่าโลกิแล้วกัน มึงสั่งดีดี เดี๋ยวรอดูว่า
Rally to me.
มันจะคิวได้กี่ตัว ไม่ใช่ผมไม่ชอบนะครับ แต่บางทีมันก็เยอะไป ครับ โอเค เอาหนีหนีหนีกันไป ถอยห่างกันไป
Victory is for the bold.
เอากรุ๊ปอัพ เอาสองสองสองถอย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  ดีเข้าป่าทันนะครับ ไม่งั้นโดน skill คีซี่แน่ โอ้ อาลี่เหรอ แวนแม่งฟาร์มว่ะ
Only the righteous will prevail.
เดี๋ยวมันปล่อยวืบนานวืด ออกของผิดเลยตูโมเตลบ skill เอาไม่โดน <laughs> ผมต้องยืนเลนจริงหรือวะเนี่ย ให้กูไปฟาร์มไม่ได้เหรอ โอเคเอา blue มาแล้วเอา blue ก่อน เอีย ชัวชัวชัว
Let's fight for a better future.
เอาเข้าไปบนว่าไง นี่กูต้องฟาร์มด้วยยืนเลนด้วยเหรอเนี่ย first blood ไปแล้วเราได้นะครับ แพนิคอยู่ที่900โอเคได้ ulti แล้ว
Rally to me.
เดี๋ยวอาลีมึงจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมรอคีซี่กดเข้าไปใกล้ๆป้อมก่อนดีกว่านะครับ จังหวะนี้อาจจะได้เขียว เลือดเยอะไหมวะคีซี่ ไม่กล้ากระเถิบขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวเป็นการเปิดเผยตัวตน โอเค เข้าไหม เข้า เฮ้บ
Taste my spear!
เฮิบ เฮิบ
Your team has destroyed
เฮิบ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  เอ้ยไม่ทัน โอ้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับ มัวแต่ห่วงออกของด้วยแหละเดี๋ยวหนีก่อน จังหวะนี้ชักจะไม่ดี <coughs> คีซี่มันไม่กลับ คีซี่ไม่กลับ
Victory is for the bold.
อ๋อเขายันป้อมอยู่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวว่าไงว่าไง น่าจะกลับแล้วเอาไม่กลับ ไม่กลับหรือจะกลับ
An enemy has been
ไม่กลับนะครับ คีซี่ไม่กลับ ไม่กลับก็สวย
Let's fight for a better future.
โอเค <laughs> น่าจะกลับนะคีซี่แหม โอเคบนว่างแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อก่อน
An ally has been defeated.
เอาตายกันทั่วหน้าว่าไง ไม่ยืนเลนกันเล่า
Team has destroyed a tower.
เอ๊ะกด skill 2ไม่ค่อยติดแฮะ อ๋ออันนี้ก็เป็น เซต item แบบ Full AD อันใหม่นะครับที่ผมคิดขึ้นมา ก็เลยจะลองสักหน่อย
Rally to me.
โอเค mana ขึ้นรัวๆแบบนี้ก็ชิวๆสบายๆ คีซี่กลับมาแล้ว ผมก็รอคีซี่เข้าป้อม อีกตามเคยนะ
Only the righteous will prevail.
ครับ <laughs> จังหวะนี้ นั่นไปละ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 เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง Nature scary เย่เอาหายคีซี่หาย
An ally has been defeated.
เดี๋ยว รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนั่นละนั่นละโอเคใช้ได้
Victory is for the bold.
เยี่ยม <laughs> เอาป้อมแตก โมเดลฟาร์มนะครับไม่เป็นไรโอเค
You have defeated an enemy.
ผมรังแกคีซี่เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยว
Ultimate.
jungle ทีมนั้นต้องมาช่วยแน่เลย ทีมนั้นมี jungle ปะวะ
Your tower has been destroyed.
โอเคอึบอึบอึบ คีซี่ต้องยืนเลนนะครับรู้สึกว่า
Onslaught.
ทีมเราจะ โอเคอยู่
Let's fight for a better future.
Team has destroyed a tower.
โอเคเอาไป เดี๋ยวเฮียฟาร์มก่อนนะแจ๊ะ มันต้องฟาร์มนะครับตัวนี้ อะไรล่ะนั่น Dark Slayer เร่งให้กูสังหารเลยตอนนี้ Takes my spear ตึม โอเค
To victory!
คีซี่ไม่มาแล้ว
Has been defeated.
ฮึดฮึดฮึด โอ้คีซี่มากลางนะครับ ยอนกำลังโดนลูโบไล่ ว่าไงบักโลกิมึงจะไปช่วยเพื่อนไหม
Rally to me.
เราก็ได้แต่สังเกตการอยู่ไกลๆนะครับ เพราะจังหวะนี้ต้องฟาร์มก่อน เอาบวกก็บวกวะ เอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ว่าจะได้ว่าจะได้ สู้บ่สู้บ่ เอาไม่สู้เขาซะงั้น
Only the righteous will prevail.
ข้างบนว่าไง ไอ้นางเงือกนายเงือกเหรอเมอร์แมนเหรอจำชื่อมันไม่ได้นะครับไม่ได้เล่นนาน โอเคครับ
Crumble!
บวกกัน
For a better future.
สนั่นหวั่นไหวเลยโอเคไปบวกด้วย เฮ้บ
Taste my...
เอาอุ้ย <laughs> ผมวิ่งมาปุ๊บตายหมดแล้วไม่ก็ เดี๋ยวดูด้านบนก่อนซิว่าจะเป็นเยี่ยงไร
To victory!
ไม่ต้องแล้วมั้งโอ้มาละมินเนี่ยนมาละคีปมาละ เล่นเรื่อยๆนะครับแบบคุมเกมแต่รู้สึกว่าทีมเราจะรีบชนะซะแล้ว ทีมนู้นเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเงียบ
Rally to me!
ๆโอ้ไม่เงียบแล้ว
Crumble!
แคลมโบไป โอเครู้สึกต้องไปช่วยแล้วล่ะ มาแล้วโว้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเยอะ
Victory is for the bold.
โอเคเอาถอยก่อนถอยเอาเฮ้ยบักโลกิ นั่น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  เอาไงเอาไงเอาไง อันตียังไม่มา รอแป๊บ กลับบ้านกันทั่วหน้า เยอะเว้ยเฮ้ยเยอะ บวกไม่ได้เข้าไปรู้เรื่องแน่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน บวกไม่ได้แบบนี้ โอเค
Let's fight for a better future.
เอาไง เอาไง เอาไงเอางั้นนะ โอเคตะกี้เห็นแวบๆเอาไปซะแล้ว
To victory! Impossible!
เดี๋ยวเอาไงอาลีหนีไปแล้วนะครับ ผมเห็นคีซี่แล้ว คีซี่มึงทำอะไรของมึง <laughs> อันตีกำลังมาพอดีโอ้วิ่งมาทั้งแวนทั้งโลกีเลย โอเคเอาเปิดให้ครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ
Victory is for the bold.
มังกรไหวไหมวะ ไม่น่าจะไหว เอาไม่เป็นไร เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเอาบูของฝั่งตรงข้าม มานาผมรู้สึกจะลดเร็วมาก ชึบ
Taste my spear!
เอกสไมสเปียไป เอามีนาทำไมทำอย่างนี้
An enemy has been defeated.
โอเค เอายังพอได้อยู่ มาและ โว้ย มาและโว้ยใจเย็นๆ
Let's fight for a better future.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาหาย <laughs> Take My Spear อย่างดี แทรมโบมาอย่างดีหายหมด โลกิใช้ได้อยู่นี่หว่า นึกว่าจะดีแต่ปาก มาเอาคีซี่ต่อเร็ว
To victory!
เอาไหม เน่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 แป๊บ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 ครับ คิดสิมึงคิดผิดแล้วมึงวิ่งมาดิ
Only the righteous will prevail.
โอเค เอาเลยย้อนบวกกับย้อนนะครับ จังหวะนี้ ตายไหมเรียบร้อย จบไหมเนี่ยจบไหม เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยมันใกล้ป้อมเกินไป เราตีไม่ได้ ไม่ใช่สิเราตีได้แต่เราจะไม่ได้คิวถ้าใกล้ก็ใกล้ป้อมเกิน จะมีใครว่าอะไรไหมถ้าข้าพเจ้าจะไปเอามังกร
Rally to me.
ครับ
Onslaught.
เอาออนสลัดไปแล้ว เอาค่าคิวไปเถอะใครได้ MVP ก็ไม่สนจังหวะนี้
Been destroyed.
เอามังกรก่อนฟาร์มก่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
1,400เดี๋ยวรอก่อนแป๊บโอเคบึ้ม ได้มังกรแล้วข่มขวัญ ศัตรูไปได้น้อยหนึ่ง
Let's fight for a better future.
ป้อมล่างกูจะแตกไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเอาป้อม ไอ้ป้อมบนสิเดี๋ยวเอาป้อม ล่างของมันก่อนถ้างั้นเฮิบเฮิบเฮิบโอเคเยี่ยม ได้เทมอีกหนึ่งอันแล้ว ย้อนมึงอย่าเพิ่งหิวคิวมึงช่วยบ้านก่อนโอ้โห double tap ไปแล้ว โอเคแบบนี้แตกแน่นอน บายเอาป้อมหายกาวแม่งเลยทั้งนั้น จะมีใครมากันไหมครับ โอ้อาลีมา ป้อมมานี่มานี่มานี่ นี่มาเข้ามาแมน
Has been defeated.
โอ้โหเฮ้ย เอาบ่อเอาบ่อ
Victory is for the bold.
โอเค แม่อุตส่าห์กดคิวแม่งโยนหอกมาใส่ซะงั้น โอเค เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้แสดงความโหยออกมาอย่างสุดซึ้งคลิปนี้ก็เลยขอแบบไม่โหยละกัน ขอแบบชิวๆนะครับเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่งตายแบบคลิปที่แล้วไม่เอา โอเคเอาป้อมสักนิดสักหน่อย ไปขึ้นมาเร็วรถ
Rally to me.
เอารถแม่งมีรถอยู่คันเดียวโอเคช่วยเพื่อนดีกว่าถ้างั้น ว่าไงแม่ง โอเคเสร็จไปหนึ่ง ยอน
Only the righteous will prevail.
เสร็จไปสอง คีซี่ คีซี่ เอ้ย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 เสร็จไปสามแฮตทริกคีซี่แม่งหนีไปได้ไม่ทันนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเลือดแป๊บ มานี่ มานี่ โอเคทีมนั้นตายเกลี้ยง มังกรเกิด
Your team has destroyed a tower.
คีซี่เหลือคีซี่ตัวเดียวนี่หว่า ผมยังเหลือไอเทมอีกหนึ่งอันนะครับนอกจากอันนี้แล้ว
For the bold.
เพราะงั้น ไม่รู้สิมันเอสไปแล้วอะมันจบแล้วเนี่ย <laughs> ออกไอเทมไม่ครบเลยโอ้ my god ไม่เป็นไรนะครับ GG good game good game สนุกดี เดี๋ยวรอดูสกอร์ก่อน จุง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 โอ้ย้อนได้ MVP เลยนะครับจังหวะนี้ เงี้ยอะไรเห็นเขาหิวคิวซะขนาดนั้น ยืนยันนั่งยันนนยัน แต้มผมอยู่ที่ 8.7 นะครับเสมอกับไอ JOB อะไรนี่แต่ ผมเวล 15 อยู่คนเดียว <laughs> โอเคโอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากไม่ได้เล่นไอ้ Full AD นานแล้วนะครับเกมนี้ก็เหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับกับเกมหน้าคลิปหน้าแล้วกันบายสวัสดีครับเย้